รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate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 .
สนับสนุนรายการโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไป คุณยังจำภาพความประทับใจแบบนี้ได้อยู่ไหม แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เพื่อตอบแทนแฟนรายการที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่น The First Ultimate จะกลับมาพร้อมความสนุกและจัดเต็มอีกครั้ง เพื่อฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ หก ของรายการ แล้วเจอกันเร็วๆนี้ หรือรอติดตามความสนุกได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก สวัสดีครับ ต้อนรับเช้าวันเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทาง PPTVHD ช่อง สามสิบหก กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกแบบ New Normal ครับ หลังจากที่เรานำเสนอเรื่องราวของอาหารมามากมาย ก็อดไม่ได้ที่จะต้องแวะมาแตะเรื่องอาหาร Delivery กันสักหน่อย กับ Food Delivery กินฟรีที่บ้านเพชรตอนที่หนึ่ง ซึ่งขณะนี้ไมเคิลของเรามาถึงที่นัดหมายแล้วล่ะครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพบกับผมครับไมเคิลครับประจำการที่เดิมครับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับผมและสำหรับวันนี้ครับผมธีมของเราก็คือจะมากินฟรีที่บ้านเพชรซึ่งเราก็จะมีการสั่ง Delivery ของมากมายซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างแต่ที่แน่ๆอร่อยแน่นอนซึ่งผมมาตัวเปล่าเนี่ยก็ยังไงยังไงอยู่เดี๋ยวเขาหาว่ามากินฟรีผมก็เลยต้องมีของมาบรรณาการเขาหน่อยนั่นก็คือ แทนหม้อชาบูนั่นเองครับผมพร้อมกับปิ้งย่างในตัวด้วยนะครับก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างได้ใช้ไหมไม่รู้แต่ว่าเอามาไว้ก่อนซึ่งโลแรกที่นัดมาเนี่ยจริงๆก็ควรจะเป็นบ้านของน้องเพชรเลยเนาะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพชรเขาถึงนัดมาที่ร้านตัดขนสุนัขผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากเขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาหม้อไปด้วยเนี่ย อ้าวเพชร โหไม่เจอนาน มีลูกแล้วเหรอครับน้อง
โอ้โห สวัสดีครับพี่ไมเคิลครับสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้เพชรพี่ไมเคิลแล้วก็พาน้องออร่านะครับมาทักทายด้วย ออร่าสวัสดีก่อนลูกเร็ว โอ้ยออร่าบอกว่าอยากกินข้าวแล้วนะ
อืมอันนี้
นี่วันนี้ต้องบอก
อันนี้เป็นของน้องของใครเนี่ย
อันนี้ของผมเอง
อ๋อเป็นลูกตัวเองเลย
เป็นตอนนี้เป็นลูก แต่ว่าเดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวจะเป็นของลูกค้าแล้ว
อ่า
ต้องเอาไปคืนเขาแล้ว
อ๋อก็เป็นคือของลูกค้านี่เอง
ต้องต้องไปคืนเขาแล้วนะครับผม
อ่าแล้ว
ซึ่งวันนี้เห็นพี่บอกว่าจะมาทำอะไรบ้านผมนะ
คือวันนี้เนี่ยเราจะมากินฟรีที่บ้านเพชร
อืม
ซึ่งเนี่ยแต่ว่าพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเพชรต้องนัดพี่มาที่ร้านสุนัขเนี่ย
อ่า เออ
พี่หิวแล้วเนี่ย
นัดพี่ไมเคิลมาที่สถาบัน Dog to Home ครับ นี่เป็นร้านของผมเองนะครับผมเป็นโรงเรียนสอนตัดขนสุนัขครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวให้พี่ไมเคิลเนี่ยช่วยผมทำงานหน่อย
อืม เฮ้ย
อ่า
ตัดให้ตัดขน
ใช่เพราะพี่บอกพี่จะมากินฟรีบ้านผมใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ครับผม ผมรู้แหละว่าของฟรีเนี่ยมีที่รายการ The First Ultimate แต่ไม่มีสำหรับพี่ไมเคิลโอเคนะ
เพชรใจร้ายกับพี่พี่อุตส่าห์เอาหม้อเอาอะไรมาแล้วเนี่ย
หม้อเนี่ยเอาไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวเรียกสุนัขมาหนึ่งตัว แล้วก็ไปช่วยผมทำโอเคนะครับ
อ่าจัดไป
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวตามผมเข้ามาครับผม
อ่าไปครับ ก็ตอนนี้เราเก็บหม้อเสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ต้องทำงานแลกของกินกันหน่อยนะครับอย่างว่าแหละ ของฟรีมันไม่มีในโลกนะครับยังไงครับเจ้านายครับตอนนี้
ครับ
หนูขึ้นพร้อมแล้วครับ
พร้อมทำงานนะพี่นะ
พร้อมกินครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นครูสอนพี่ไมเคิลว่าขั้นตอนหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่เนี่ยเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิด
พูดตรงๆนะ
เออ
สงสารสุนัข
ที่โดนพี่ตัดอะนะ
<laughs> สงสาร
ไม่ใครๆก็ตัดได้ใครๆก็ตัดได้มาเรียนที่
อ่า
Dog to Home ตัดได้ทุกคน
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เลือกก่อนว่าสุนัขตัวไหน ถูกใจพี่ที่สุดมีสี่ตัว อันนี้เป็นหมาลูกค้าเลยนะ อันนี้ถ้าพี่ทำพลาดนี่คือ ผมให้เบอร์พี่ก็โทรไปด่าพี่เลยนะ
เอา ตัวนี้เลย
<laughs> ตัวนี้นะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
อันนี้สุนัขพันธุ์อะไรพี่ให้ทาย
อันนี้โอ้โหพันปอมหน้าอย่างนี้
ปอมเมอเรเนียนนะ อันนี้ก็มาจนรู้งานแล้วว่าถ้าเกิดว่ามาที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอน เอางี้เดี๋ยวผมสอนเบื้องต้น เอาเป็นเป็น part ของหมาลูกค้าแล้วกัน
สมมุติว่าวันหนึ่งผมมีสุนัขเนี่ยพาเข้ามาเนี่ยคุณจะทวีตสุนัขผมยังไงบ้าง
อืม ครับผมก็สุนัขเนี่ยพอเจ้าของเนี่ยเอาเข้ามาแล้วนะฮะเราก็รับลูกค้าแล้วก็จะมีพนักงานเนี่ยเขาก็ถามว่าโอเคอยากตัดทรงแบบไหน
ครับ
มีภาพไหมว่าน้องๆเนี่ยคือที่ตัดมาเป็นแบบไหนอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย
อ๋อคือสุนัขนี่มีทรงด้วยเหรอโอ้
ใช่คือปอมเมอเรเนียนเนี่ยเขาจะมีทรงมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
ครับ
สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลเนี่ยเขาจะมีทรงมาตรฐานของเขาอยู่แล้วก็วิธีการถ้าเกิดว่าลูกค้ามาแล้วเนี่ยนะครับรับสุนัขมาหนึ่งตัวปุ๊บวิธีการแรกเลยก็คือพี่ต้องสางขนก่อนใช้แปรงตัวนี้สางขน
โอ้โห อ่า ลองดูอ่ะ
อ่าลองดู การสางขนเนี่ยดียังไงรู้ไหมพี่ไมเคิลถ้าสุนัขสางขนก่อนไปอาบน้ำเลเวลต่อมาที่จะมาตัดขนเนี่ยมันจะทำให้ขนเนี่ยไม่พันกันแล้วก็ไม่เป็นสังกะตังมากขึ้น
อ๋อเพราะผมสังเกตอยู่ตอนที่ผมเนี่ยสางเนี่ยคือมันจะมีขนที่เหมือนกับเนี่ยมันจะมีขนหลุดออกมานะคุณผู้ชมครับก็คือน่าจะเป็นขนที่หลุดที่มันแบบว่าไม่ดี
อ่า เนี่ยติด ถูกต้องเป็นสังกะตังอะไรอย่างนี้
อ่า
เสร็จจากวิธีการสางขนเนี่ยนะครับก็คือเราต้องเอาไปอาบน้ำต่อซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้เราไปอาบน้ำเราใช้เวลานาน
อ่า
โอเคหลังจากพอหลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็ต้องไดร์เป่าเป่าผมต่อ
โอ้โหนี่เหมือนคนเลยนะ
เหมือนคนเลยเหมือนคนเลยก็คือเอามาไดร์ผมไดร์ขนอะไรให้เรียบร้อยแต่สุนัขเนี่ยต้องไดร์ขนให้แห้งจะไดร์หมาดๆเหมือนคนแล้วก็มาตัดไม่ได้
โอ้โห อืม ไม่ได้
ไม่ได้ต้องไดร์ให้แห้ง
เพราะ
เพราะว่าเวลาตัดเนี่ยขนมันจะเป็นสังกะตังอันนี้คือสิ่งที่ที่ต้องป้องกันที่สุดแล้วก็ระวังมากที่สุด
อืม โอ้โหเพิ่งรู้เลยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
นี่ครั้งแรกเลยนะ
ผมเป็นไม่เคยมีเลี้ยงสุนัขไง
อ่า
เลยไม่รู้แต่ว่าน้องน่ารักมาก
แต่เห็นง่ายๆอย่างเงี้ยต้องเรียนนะครับผมไม่ใช่ว่าใครที่แบบ ทำแบบฟังวิธีการแล้วก็เอาไปเปิดร้านเอาไปตัดเลยเนี่ยยากนะจริงๆเพราะสุนัขมันมีเป็นร้อยสายพันธุ์นะคุณใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการตัดขนที่ถูกต้องสุนัขพันธุ์เล็กควรทำยังไงสุนัขพันธุ์ใหญ่ควรทำยังไงก็ควรจะต้องมาเรียนนะฮะ
อ่า อืม เนี่ยแล้วน้องตัวนี้ทำไมน้องตัวนี้มันอ้อนมาอ้อนอ่ะ
ตัวนี้มันอ้อนใช่ไหม
มันมาอ้อนเนี่ยมันมาเนี่ย
แสดงว่ามันชอบคนหน้าตาไม่ดี
เอา
<laughs>
เนี่ยเพชรตอนนี้พี่ก็แบบตั้งใจมากอ่ะพี่ก็ถือว่าพี่ได้ทำงานเสร็จลุล่วงแล้วอย่างนี้พี่ก็สามารถที่จะไปกินฟรีบ้านเพชรได้แล้วใช่ไหมนะ
อืม อ่าก็ได้ครับผมอ่ะผมว่าให้ผ่านได้เพราะว่าพี่ก็รู้วิธีการแบบการฝึกการทำเบื้องต้นแล้วแต่ว่ากินเสร็จเดี๋ยวมาทำต่อด้วยนะ
อ่า เอาเอาได้อยู่แล้วเพราะว่าน้องน่ารักมากตอนนี้เนี่ยคือหลงมากเนี่ย
ได้ไหม อ่า ครับผม
แล้วเนี่ยคือแบบว่าพี่เนี่ยสามารถถ้าวันหนึ่งพี่มีสุนัขเนี่ยพี่สามารถเอามาใช้บริการที่นี่ได้แล้วคราวเนี้ยคือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอ่ะเขาคงแบบอยากจะใช้บริการ
ใช่ ครับผม
มียังไงตอนนี้เปิดไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็เปิดให้บริการอยู่นะครับจริงๆเนี่ยเราเปิดเป็นสองฝั่ง
อืม
นะฮะก็คือฝั่งโรงเรียนนะครับก็คือสถาบัน Dog to Home สนใจที่จะมาเรียนตัดขนนะครับสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูโฮม ดอท คอม นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้บริการเอามาอาบน้ำตัดขนนะฮะก็มาเจอที่ร้านนี้ได้นะครับก็โทรเข้ามาก่อนนะครับมีเบอร์ขึ้นให้แล้ว
อ่า แล้วถ้าแบบ อย่างผมเนี่ยผมยาวอย่างเงี้ยผมมาเข้ามาตัดได้ไหมครับ
อืม ได้ผมตัดให้ฟรีเลย
ฮะ
ผมตัดให้ฟรีเลยหุยโหเอาจริงผมคุณก็สังกะตังอยู่นะอ่ะเอาโกนออกเฮ้ยเดี๋ยวหยิบปัตเตอร์เลียนมัน
<laughs>
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่บ้านผมกันครับกินฟรี Delivery ครับ Welcome to my world.
คำว่าเกี๊ยวยักษ์ของเราอะค่ะ ก็คือตามชื่อเลยคือเราพยายามทำให้ได้เท่ากับที่คุณแม่ทำให้ทานที่บ้านคือไส้แน่นๆนะคะเพื่อให้ทานเข้าไปแล้วแบบเจอแต่ไส้เข้าไปค่ะ
มาส่งต่อความอร่อยถึงบ้านกันต่อดีกว่านะครับ นี่คือร้านที่ชื่อว่าชินคันเซ็นซูชินั่นเอง
ปลาแซลมอนมันแบบฉ่ำๆอ่ะแล้วมันเป็น healthy ด้วยอ่ะ
ใช่
เออ
เดลิเวอรี่วันนี้ก็จะเป็น สอง เมนูนะคะ จะเป็นบิงซูบัวลอยซอสไข่เค็มซึ่งเป็น signature ของทางร้าน ส่วนลอดช่องก็จะมีมีอินทนิลซอสกะทิ แล้วก็ซอสน้ำตาลโตนดค่ะ
มันไหลไง
วุบ
อ่านี่อย่างงี้
อย่างนี้